สวัสดีค่ะ เพจเมียหมวดค่ะ มื้อนี้กลุ่มแม่บ้านเราก็ได้รวมตัวกันมาเริ่มเต้นแอโรบิกเพื่อเป็นการออกกำลังกายแล้วเนาะค่ะ หลังจากที่เราเอ่อรำบวงสรวงถวายองค์พระ ถวายองค์พระวัดสวนป่าของชุมชนนิคมหนองตาลเราเนาะค่ะ เราก็เลยได้เริ่มมาออกกำลังกายกันอีกแล้วค่ะ ก็ยังบ่ได้สรุปกันนะคะ ยังโสกันหลังเต้นจบอยู่น่ะค่ะ โสกันหลังเต้นจบอยู่ว่าสิเอาท่าใดนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ขอกำลังแรงใจให้ อ่ากลุ่มแม่บ้านเราแหน่เด้อค่ะ แล้วก็ขอกดไลก์กดแชร์ให้เมียหมวดแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามที่กดไลก์กดแชร์ให้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ จะเลิกแล้วค่ะ จะเลิกแล้วกำลัง
เจ้าลงให้นำบ่เจ้า